ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pirate Emperor กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการซื้อและวิธีการหาดาบทั้งหมดในเกมนะครับผมบอกถึงจุดซื้อแล้วก็ราคาต่างๆนะครับผมแล้วก็มาโชว์ skill ต่างๆของทุกดาบให้ดูเลยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง GAz0K ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องกดก็ได้ดูคลิปจบก่อนถ้าชอบก็ค่อยอย่าลืมมากดให้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยจะพูดเป็นเกาะเกาะไปนะครับผมว่าเกาะนี้มีดาบอะไรบ้างอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้า drop เนี่ย drop จากตัวอะไรนะครับผมซึ่งผมจะเริ่มจากเกาะแรกแล้วกันนะครับซึ่งเกาะแรกเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเล่มนะครับนั่นก็คือดาบคาตาน่านะครับผมคาตาน่าหรือว่าคาตานะนั่นแหละครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมโอเคนะครับซึ่งคาตาน่าเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสอง skill นะครับผมนั่นก็คือ Dash Slash กับ Flying Slash นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการพุ่งไปฟันแล้วก็ปาขึ้นดาบไปแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็เล่มต่อไปนะครับผม Cutlass นะครับซึ่ง Cutlass เนี่ยก็จะราคา หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับผมก็จะมีด้วยกันสอง skill นะครับซึ่งดาบเกมนี้เนี่ยมีสอง skill ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง Cutlass ก็จะมี skill เอ่อ Dash Slash นะครับผมคล้ายๆกับของคาตาน่านะแล้วก็มี Barrage นะครับเป็นการฟันรัวๆแบบนี้นะในระยะใกล้นะครับ โอเคนะครับผมเกาะแรกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็มาอยู่กันที่เกาะที่สองนะครับผมซึ่งเกาะนี้นะผมไม่มั่นใจว่าในเรื่องคือเกาะไหนผมขอเรียกเกาะนี้ไปเป็นเกาะหมู่บ้านแล้วกันนะครับซึ่งเกาะหมู่บ้านเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกเลยนะครับผมใกล้ๆกันมากๆเลยนะครับ โดยที่เกาะที่ เกาะนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดเช่นกันนะครับผมก็คือเป็นไปนะครับผมในราคา สามพัน บาทตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมไปในราคา สามพัน บาทนะครับก็ไปเนี่ยจะมี skill ด้วยกันสอง skill เช่นกันนะครับผม โดย skill แรกจะชื่อว่าเอ่อ Deadly Combo นะครับเป็นการเป็นการเอ่อฟันรัวแบบนี้นะครับผมในระยะใกล้นะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมเป็น Pike Smash นะครับเป็นการเอ่อทุบเอ่อทุบไปลงพื้นเพื่อสร้างเป็นเอ่อเป็นคลื่นขึ้นไปนะครับผมก็ทำ damage ได้ เอ่อค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Iron Mace นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะครับผม Iron Mace นะครับซึ่ง Iron Mace เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับไม่ใช่บาทสิ ห้าพัน เบรีนะครับซึ่ง Iron Mace ก็จะอืมไหนนะจะมีด้วยกันสอง skill เช่นกันนะครับผมก็จะเป็น skill แรกนะครับผมเป็น Spin Combo นะครับผมคือการเอ่อหมุนรอบๆตัวแบบนี้นะครับ อาจจะเร็วไปหน่อย <laughs> อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองเป็นเอ่อ Mace Slash นะครับเป็นการทุบลงพื้นรอบๆตัวแบบนี้นะครับสร้าง damage เป็นระยะรอบๆระยะแบบค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงแล้วก็รอบตัวเป็น เอ โอ อี นะครับผมอ่านี่ skill หนึ่งอีกครั้งนึงนะครับเป็นการหมุนฟันแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมเกาะนี้ก็มีด้วยกันสองชนิดเหมือนกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะครับผมเกาะต่อมาก็คือเกาะบากี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกาะบากี้ก็มีอยู่ด้วยกันหนึ่งอันก็คือ Dual Katana หรือว่าดาบคู่นั่นเองนะครับซึ่งดาบคู่เนี่ยก็จะอื อยู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาท ผิดอีกละ หนึ่งหมื่น เบลีนะครับผมโอเค หนึ่งหมื่น เบลีซึ่งก็จะมีด้วยกันสอง skill เช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นเอ่อ Dual Slash นะครับผมกดตัว Z นะครับเป็นการฟันคลื่นดาบไปสองคลื่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Wind Cutter นะครับผมเป็นการหมุนฟันรอบๆตัวแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะบาร์กี้ก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับผมซึ่งเล่มนี้ก็แนะนำให้มาซื้อมาฟาร์มกันเพราะว่ามันเป็นเล่มที่ค่อนข้างจะโอเคในช่วงแรกๆเริ่มต้นเล่นนะครับผมก็สามารถมาใช้มาซื้อมาใช้กันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะบาร์กี้นะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเกาะต่อมาคือเกาะอาลองนั่นเองนะครับผมซึ่งเกาะอาลองเนี่ยจะไม่มีดาบไม่ซื้อนะครับผมจะเป็น ดาบที่ drop จากบอสอาลองนะครับผมซึ่งบอสอาลองก็อยู่ข้างในตัวตึกตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปแล้วก็อยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับบอสก็เดี๋ยวผมทำการเดินไปสักครู่นะครับ ซึ่งผมบอกไปก่อนนะว่าดาบอาลองเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับคนที่แบบว่าเล่นในระยะกลางๆเกมนะครับ ก็สามารถใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับผมไอ้ดาบอาลองนะครับ ซึ่งอาลองนะครับผมนี่นะนะครับผมอาลองเนี่ยจะมีเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็เลือดหนึ่งหมื่นนะครับก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับ โอเคนะครับผมซึ่งดาบอาลองนะครับผมจะเป็นรูปร่างประมาณเอ่อหาแบบ <laughs> นี่นะครับผมดาบอาลองจะรูปร่างประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเราจะมีอยู่ด้วยกันสอง skill เช่นเคยนะครับคือ Range Barrack นะครับคือการนี่นะครับเป็นการฟัน combo ข้างหน้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี Spin Dash นะครับผมเป็นการหมุนตัวฟันแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเท่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์เป็นระเบิดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมฆ่าโชว์เลยโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับดาบอาลองนะครับผมค่อนข้างจะใช้ฟาร์มได้ค่อนข้างยาวๆเลยนะครับ คือ skill สองเนี่ยจริงๆมัน skill สองนะครับผมเวลาใช้เนี่ยแนะนำให้หมุนจอตามด้วยหรือว่าหมุนตัวเราตามเพื่อให้แบบว่า skill มันโดนทุกดอกนะครับเพราะว่าแบบเวลาแบบกด skill X ไปเนี่ยบางทีแบบมันโดนแค่ฮิตสองฮิตมันจะไม่มันจะไม่เอ่อครบถ้วนนะครับ อีกครั้งนะหมุนแบบนี้ครับ ให้มันหมุนอยู่กับที่ครับผมจะเป็นการทำ damage ได้สูงสุดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะอาลองแล้วก็อาลองเบสนะครับโอเคนะครับผมเกาะต่อมาคือเกาะทะเลทรายนะครับผมซึ่งเกาะทะเลทรายเนี่ยจะมีดาบด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มนะครับนั่นก็คือ Triple Katana หรือว่าสามดาบนั่นเองนะครับซึ่งสามดาบนะครับผมจะราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมโดยสามดาบเนี่ยจะมีด้วยกันสอง skill เช่นเคยนะครับจริงๆมันก็มีสอง skill ทุกเอ่อทุกดาบนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเป็นการย้ำแล้วกันนะครับซึ่งสามดาบเนี่ยก็จะเวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะ อ้าว skill ไม่ขึ้น bug สักครู่นะครับผมผมขออนุญาตเอ่อ set set จุดเกิดก่อนแล้วก็แล้วก็ reset ตัวละครสักครู่นะครับผมเวลาเราเปลี่ยนดาบบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหนึ่งปัญหาก็คือเอ่อมันจะเวลาเราถือดาบมันจะไม่มี skill นะครับโอเคมาละซึ่งสามดาบเนี่ยก็จะมี skill สอง skill ก็คือ Dragon Twister นะครับผมเป็นการ warp ไปฟันแบบนี้นะครับผมซึ่ง warp จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งใครที่อยู่บริเวณจะโดนหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผมแล้วก็อีกดาบหนึ่งนะครับผมเป็นเอ่อร้อยแปดสิบ pound cannon นะครับผมก็เวลาใช้ก็จะเป็นการฟันขึ้นดาบไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งเอ่อมีคำถามมาว่า ระหว่างสามดาบกับดาบอาลองเนี่ยอะไรดีกว่ากันผมบอกเลยนะครับว่าดาบอาลองดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อดาบสามดาบนะครับผมจริงๆก็ ซื้อสามดาบฟาร์มก็ได้หรือว่าจะใครตียาลองไหวก็ไปตียาลองเอาก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมเรามาถึงอีกเกาะนึงหรือว่าเอ่อเกาะคุกนั่นเองนะครับผมหรืออิมเพลดาวนั่นแหละนะครับซึ่งเอ่อดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นใน live stream หรือว่าในคอมเมนต์คลิปเก่าๆนะครับผมซึ่งดาบเล่มนี้ก็คือดาบชิริวนะครับ นี่นะครับผมดาบชิริวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมจะสามารถหาได้จากบอสที่ชื่อว่าวาเดนนะครับซึ่งบอสวาเดนเนี่ยจะมีเลเวลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ซึ่งจริงๆก็สังเกตง่ายๆแหละคือมันมีบอสตัวเดียวที่ถือดาบในคุกนั่นแหละครับคือบอสตัวนี้นะครับนี่นะครับบอสวาเดนนะครับผมจะเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมีเลือด แปดหมื่นห้าพัน นะครับก็จะ drop ดาบเอ่อชิริวเบดเล่มนี้มานะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าดาบชิริวเบดเล่มนี้เป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มดีที่สุดพูดอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยจะเอื้อไปทางการฟาร์มเพราะว่าเวลาเราใช้ skill เนี่ยจะเป็นการล็อกเป้าระยะใกล้แล้วก็ทั้ง skill Z แล้วก็ skill X เลยนะครับผมโดย skill แต่ละ skill จะมีชื่อว่าเอ่อ skill Z นะครับจะมีชื่อว่า slash bar slash bird นะครับผมเป็นการ ฟันหมุนแบบนี้นะครับผมเวลาหมุนเนี่ยมอนที่อยู่ใกล้ๆจะโดน damage แบบว่าเป็นการแบบฟัน combo รัวๆเลยนะครับก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีมากๆสำหรับ skill Z นะครับแล้วก็ skill ที่สองก็คือ Flying Twister นะครับผม Flying Twister นะครับคือเวลาเราใช้เนี่ยจะเป็นการปาพายุออกไปแบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะ เป็นการค่อนข้างล็อกเป้าเลยเวลาปาเนี่ยคือโดนแน่นอนนะครับผมแล้วก็โดนทุกฮิตนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมดาบเล่มนี้ก็สามารถมาหาได้โดยที่การฆ่าบอสวาเดนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะฮะโอเคนะครับผมเราเดินทางมาถึงเกาะอีกเกาะนึงนะครับผมซึ่งเป็นเกาะค่อนข้างท้ายเกมหรือว่าเกาะทหารเรือนั่นเองนะครับซึ่งเกาะทหารเรือเนี่ยจะมีขายดาบอยู่ได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งเล่มนะครับผมโดยดาบเอ่อที่ขายที่เกาะทหารเรือคือดาบนี้นะครับผมซันไดคิเทสึนะครับซึ่งดาบซันไดคิเทสึเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เบลีนะครับผมนี่นะครับ สองแสนห้าหมื่น เบลีเล่มนี้เลยนะครับผมซันไดคิเทสึนะครับซึ่ง skill ก็จะมีเอ่อ skill Lion Song นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่แล้วก็สร้าง damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือสามร้อยหกสิบ Pound Cannon นะครับคือการที่เราเนี่ยเป็นการฟันขึ้นดาบไปแบบว่าโคตรกว้างนะครับผมดูอีกครั้งนึงนะฮะ คือเดี๋ยวผมจะพยายามซูมออกกว้างๆให้เห็น skill X นะครับผมซึ่ง skill X เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ สามารถฟาร์มบอสที่แบบว่าโหดๆได้เลยเพราะว่ามันสามารถใช้ในระยะไกลได้เลยนะครับดูอีกครั้งนึงนะครับผม skill X นะครับ นี่ครับ คือสังเกตได้ว่ามันไปถึงสุดนู้นเลยอ่ะสุดแบบหลังบ้านหลังนี้ไปอีกนะครับผมถือว่าไกลมากๆนะครับแล้วก็ skill Z เนี่ยเป็นการนี่ครับพุ่งแล้วก็ warp แบบนี้นะครับก็ถือได้ว่าค่อนข้างเท่แล้วก็ดีมากๆใน skill X นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบซันไดคิเทสึนะครับผมในราคา สองแสนห้าหมื่น ก็ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะดีอีกเล่มหนึ่งเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะสุดท้ายกันเลยนะครับผมซึ่งมีดาบที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันเยอะมากกว่าไอ้ดาบชิริวอีกนะครับผมโอเคงั้นเราไปเจอกันอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับผมเกาะสุดท้ายที่มีดาบขายตอนนี้นะครับผมก็คือเกาะหิมะนั่นเองนะครับผมโดยเกาะหิมะเนี่ยจะมีดาบทั้งหมดอยู่สองเล่มนั่นก็คือ Bisento แล้วก็แชงเซเบอร์นะครับผมซึ่ง Bisento เนี่ยหายังไงนะครับ Bisento นะครับผมพยายามเอ่อเลื่อนแบบว่าลูกกลิ้งเมาส์ให้มันแบบซูมออกกว้างๆจะเห็นแบบเขาเขาเขาหนึ่งนะครับผมที่ตรงกลางเนี่ยเป็นเป็นที่โล่งนะครับผมแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่เขาตรงนี้นะครับผมที่ตรงกลางจะเป็นแบบว่าเป็นโป่งๆแบบนี้นะครับแล้วทางข้างหน้าเนี่ยจะมีทางเข้าแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมดูดีๆนะครับโอเคตรงนี้นะครับผมเมื่อเดินเข้ามาเนี่ยจะเจอดาบหนึ่งเล่มที่ปักอยู่กับพื้นนะครับผมหรือว่าดาบ Bisento นั่นนะครับซึ่งดาบ Bisento นะครับผมจะขายนะครับผมในราคาหนึ่งล้านเบลีนะครับผมหนึ่งล้านเป๊ะๆเลยนะครับซึ่ง Bisento เนี่ยถือได้ว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะแรงอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับโดยจะมีสอง skill เช่นเคยนะครับผมก็คือ Wind Punch Wind Pulse เหรออ่านไม่ออกนะครับผม Wind Power หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ Wind Power ก็คือการฟันแบบนี้นะครับผมซึ่งจะสร้าง damage ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเป็นในระยะใกล้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อ Air Quirk นะครับผม นี่ครับเป็นการฟันแบบนี้ครับผมแล้วก็เอ่อปล่อยเป็นแรงแรงแบบเขาเรียกอะไรแบบสั่นสะเทือนออกไปนะครับผมเป็น skill ระยะไกลแต่ว่า skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากพอสมควรนะครับ โอเคนะมาดู skill แรกอีกครั้งนึงนะครับผมเป็นเอ่อ Wind Power นะครับผมเป็นการฟันข้างหน้าและข้างหน้าตรงนี้จะเป็นแบบว่าโดน damage แบบต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ Air Quirk นะครับผมคือการที่เราเนี่ยกด X นะครับผมเป็นการปาขึ้นสั่นสะเทือนออกไปแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะดีเลยค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วอีกเล่มหนึ่งนะครับผมเป็นเล่มที่ถือได้ว่าเป็นเอ่อเป็นดาบที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือแชงเซเบอร์หรือว่าดาบแชงคูดนั่นเองนะครับ ซึ่งดาบแชงคูดเนี่ยจะไม่สามารถซื้อได้นะครับผมจะสามารถ drop ได้จากบอสแชงคูดเท่านั้นนะครับซึ่งบอสแชงคูดก็จะอยู่หลังแบบตรงนี้เลยนะครับผม จะเป็นแบบคล้ายๆถ้ำตรงนี้นะครับ อ่ะคือผมไม่รู้ผมตายหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดคือผมมาฟาร์มเนี่ยผมต้องใช้แบบว่าใช้คนหลายคนมาฟาร์มเลยนะครับผมถึงจะได้มา โอเคนะครับผมซึ่งบอสแชงคูดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ โดยที่บอสแชงคูดเนี่ยจะมีเอ่อเลเวลที่สามร้อยนะครับผมแล้วก็เลือดแสนเก้านะครับผมค่อนข้างเยอะมากๆผมหนีก่อน โอเคซึ่งบอสแชงคูดนะครับผมจะ drop เอ่อดาบที่มีชื่อว่าไหนนะแป๊บนึงดาบอืมดาบไหนวะหาไม่เจอดาบชื่อว่านี่ครับผมแชงเซเบอร์อันนี้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะแรงที่สุดในเกมไม่ใช่ค่อนข้างสิคือแรงที่สุดในเกมเลยนะครับซึ่งจะมีด้วยกันสอง skill นะครับผมก็คืออ่านว่าอะไรวะเนี่ย เอ่อ devastating stating devastating slash นะครับผมคือการเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์สีแดงขึ้นมาถือว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็ skill เอ่อสองนะครับผม skill X ก็คือ triple slash นะครับผมเป็นการฟันขึ้นดาบสีแดงออกไปนะครับผมค่อนข้างที่จะไกลเหมือนเหมือนกับคล้ายๆ Bisento เลยแต่ว่าเป็นค่อนข้างที่จะพุ่งไปเร็วกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาใช้กับมอนดูนะครับผมนี่นะครับเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ skill แล้วก็ skill X จะเป็นการปล่อยขึ้นดาบแบบนี้ไปนะครับผมอ่าก็ถือได้ว่าค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมแรงสุดเลยในเกมเลยก็ว่าได้นะครับโอเคงั้นผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจที่ผมพูดไปนะครับผมแล้วก็ได้ความรู้ไปกับคลิปนี้พอสมควรเลยนะครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง GAz0K ด้วยกันนะครับผมถ้าชอบนะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูช่องผมแล้วก็ขอบคุณ G Member ทุกคนที่สมัครสมาชิกเพื่อ support GAz0K ด้วยนะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย